ปีมะโรง พุทธศักราช 2135 หลังจากสมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพณเมืองแคลง พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ได้ส่งกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ก็ไม่สำเร็จ ซ้ำร้ายพระมหาอุปราชามังกยอชวาองค์รัชทายาทก็แตกทัพพ่ายกลับมา พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง เก็บความอัดอั้นตันพระทัยไว้ได้ไม่นาน ก็ต้องเรียกประชุมเหล่าขุนนาง
ทุกวันนี้ทั้งเจ้าทั้งขุนนางไม่มีใครเจ็บร้อนเรื่องอยุธยากันเลย พระนเรศวรมีไพร่พลแค่หยิบมือเดียว ก็ไม่มีใครคิดจะไปรุกพุ่ง หรือว่าหงสาวดีของเราจะสิ้นคนกล้าเสียแล้ว
อยุธยาเข้มแข็ง โดยพระนเรศวรเพียงองค์เดียว ความหนุ่มแน่น รบพุ่งห้าวหาญมีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ในมือ ไพร่พลกลัวพระนเรศวรยิ่งกว่ากลัวความตายซะอีก
แล้วเจ้าจะให้ทำอย่างไร ปล่อยให้อยุธยาเหิมเกริมอย่างนี้หรือ
หาไม่พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเราจัดหลายกองทัพ แล้วเลือกแต่แม่ทัพที่เข้มแข็ง ช่วยกันยกทัพไปรบ ก็เห็นจะเอาชนะได้
กระหม่อมขออาสานำทัพบุกกรุงศรีอยุธยาด้วยตัวเอง หากศึกครั้งนี้มิอาจเอาชนะพระนเรศวรได้ จะไม่ขอกลับหงสาวดีพระพุทธเจ้าข้า
เมื่อได้ฟังมังกยอชวาราชบุตรกล่าวเช่นนั้น หัวใจของพระเจ้าหงสาวดีก็เบ่งบานดุจดอกไม้ที่ได้สายฝนชโลมจนชุ่มฉ่ำ พระองค์จึงสั่งให้จัดกองทัพสามเมือง รวบรวมกำลังพลได้ 240,000 คน แล้วรับสั่งให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ ยกทัพลงมาสมทบอีกกองทัพหนึ่ง แม้พระมหาอุปราชาจะต้องออกศึกด้วยความหวั่นวิตก แต่เมื่อตัดสินใจลงไปแล้ว ผู้เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ ก็ยืนหยัดอย่างทรนง
ศึกครั้งนี้เป็นศึกสำคัญที่เดิมพันสูงกว่าครั้งใด เลือดที่นองแผ่นดิน จะประกาศพวกที่คิดแข็งเมืองกับหงสา อย่าแม้นได้คิดเทียบความยิ่งใหญ่กับหงสาวดี
ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรในเวลานั้น เมื่อทราบข่าวว่ากองทัพของหงสาวดีกำลังเคลื่อนพลสู่กรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง แผนรบกับเขมรจึงต้องหยุดชะงักลง
ศึกใหม่กับหงสาวดีครั้งนี้ จัดกองทัพมาสองทาง ถ้าปล่อยให้มาสมทบกันได้เมื่อไร ย่อมยากจะชนะ เราจะชิงตีกองทัพของมังกยชวาให้แตกเสียก่อน
สิ้นเสียงรับสั่ง กองทัพหน้าแห่งกรุงศรีอยุธยาก็ออกเดินเท้าสู่สมรภูมิรบ ขึ้น9ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง กองทัพหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยาตระเตรียมกำลังจนพร้อมรบ สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสก็ได้เสด็จด้วยขบวนเรือพระที่นั่ง ไปทำพิธีตัดไม้ข่มนามที่ทุ่งลุมพี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ขณะที่พระมหาอุปราชาตั้งทัพอยู่ที่พนมทวน ก็เกิดลมหมุน หอบเศวตฉัตรหลังช้างหักสะบั้นลง ก็ยิ่งหวาดหวั่นพระหฤทัยหนักยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งแตกต่างกับสมเด็จพระนเรศวรที่ทรงพระสุบินว่า ได้ลุยน้ำไปฆ่าจระเข้ใหญ่ตัวหนึ่งด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์ เหล่าโหราจารย์ได้ทำนายฝันว่า
องค์เหนือหัวจะมีชัยในการศึก จะเป็นสงครามมหายุทธถึงขั้นทำยุทธหัตถี
ขณะที่พระมหาอุปราชานั้นหนักใจตั้งแต่ยกทัพออกจากหงสาวดี ยิ่งมาเจออาเพศเศวตฉัตรหักสะบั้นลงกลางศึก ก็ยิ่งครั่นคร้ามจนแทบไม่เหลือความมั่นใจ ในช่วงเวลาแห่งความหวาดหวั่นของมังกยอชวามหาอุปราชา กองสอดแนมที่ส่งไปลาดตระเวนสืบข่าวก็กลับมารายงานว่า
กองทัพสยามที่ยกกันมา มีจำนวนพลมากกว่าเราเกินครึ่งพระพุทธเจ้าค่ะ
ทัพหน้าจงเตรียมตัวให้พร้อมศึกกับอยุธยาคงจะเริ่มเร็วกว่าที่คาดไว้ถ่ายทอดคำสั่งลงไปพรุ่งนี้เราจะบุกตีกองทัพพระนเรศวรให้ย่อยยับ
ฝ่าบาทจะไม่รอเมืองแปรกับพรองอูมาสมทบก่อนหรือพระพุทธเจ้าข้า
ถ้าอยากเอาชนะพระนเรศวรก็ต้องรีบชิงตีเสียแต่ตอนนี้และถ้าได้ทีเราจะตามตีเข้าไปจนถึงกรุงศรีอยุธยา
ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรเพิ่งเดินทางมาถึงหนองสาหร่าย ก็จัดกระบวนทัพเตรียมพร้อมรบเต็มอัตราศึก เพราะทัพของทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กันมาก คงได้รบกันในวันสองวันนี้เป็นแน่
เราจะรบกับกองทัพหงสาด้วยกระบวนยุทธเบญจเสนา5ทัพ ทัพแรกกองหน้าพระยาศรีหราชเดโชชัยเป็นนายทัพ ทัพที่2กองเสบียงพระยาเทพอรชุนเป็นนายทัพ ทัพที่3เรากับเอกาทศรสจะเป็นจอมทัพคุมทัพหลวง ทัพที่4กองยกกระบัดพระยาพระคลังเป็นนายทัพ ทัพที่5กองหลังพระยาทายน้ำเป็นนายทัพ
ขณะนี้ข้าศึกจากหงสายกทัพใหญ่พลจระเข้3,000มาแล้ว พระพุทธเจ้าข้า
มังคโยชวา เจ้ายังวู่วามไม่เปลี่ยน ศึกครั้งนี้กองทัพพม่ายกกันมาสองทาง จะมาบรรจบกันที่กรุงศรีแต่บัดนี้กองทัพหงสาวดีมาถึงก่อน มังคโยชวาคงไม่รอทัพเสริมเป็นแน่ เมื่อบุกกันมาอย่างนี้เราจะตั้งรับอย่างมั่นคงทหารทั้งหลาย ศึกครั้งนี้สำคัญนักขอแม่ทัพและนายทหารทุกเหล่าทัพ จงร่วมกันทำศึกให้ได้รับชัยชนะเป็นที่จารึกของแผ่นดินเมืองสยาม
เช้าวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง กองทัพแห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ได้เตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าตรู่ สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรส ต่างแต่งองค์ทรงเครื่องวิชัยยุทธ ผูกช้างพระที่นั่ง เจ้าพระยาชัยยานุภาพ และเจ้าพระยาปราบไตรจักร ช้างศึกของสมเด็จพระเอกาทศรส
กองลาดตระเวนสืบข่าวของพญาศรีเสนรงค์ปะทะกับกองทัพหงสาวดีแต่ข้าศึกมากต้านทานไม่ไหวพระพุทธเจ้าข้า
นายทัพนายกองพากันกราบทูล ขอให้ฝ่าบาทส่งทัพหนุนออกไป แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงไม่เห็นด้วย และให้รีบไปประกาศแก่กองทัพที่กำลังแตกพ่าย ให้แตกทัพหนีกลับไปเลย
ไล่ตามมาจากการให้สิ้น พวกสยามจะสิ้นเมืองก็คราวนี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
ณ เวลานั้น สมเด็จพระนเรศวรขึ้นทรงช้างศึกคู่กับสมเด็จพระเอกาทศรส แล้วประกาศต่อหน้ากองทัพ
เหล่าทหารกล้าแห่งกรุงศรีอยุธยาทั้งหลาย จงอย่ากลัวศัตรูที่รวมกันเข้ามา วันนี้ เราจะสู้และขับไล่พม่าออกไป รักษาแผ่นดินผืนนี้เอาไว้ให้ลูกหลาน พวกท่านจงจับดาบให้มั่น เพื่อแผ่นดินของเรา
สิ้นพระสุรเสียงรับสั่ง กองทัพหลวงของกรุงศรีอยุธยาก็ยกเข้าโอบทัพหน้าของข้าศึกทันที เหล่าทหารพม่าต่างพากันตกใจปั่นป่วน ขบวนทัพที่ไม่เป็นขบวน แตกพ่ายกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง
ชัยานุภาพ ช้างศึกคู่บุญของเรา ได้เวลาของเจ้าแล้ว
เจ้าพระยาชัยยานุภาพกำลังตกมัน เห็นข้าศึกกำลังแตกหนีก็แล่นตามไปอย่างบ้าบิ่นและดุร้าย ทหารทั้งสองฝ่ายรบพุ่งกันโกลาหล ฝุ่นฟุ้งตลบจนมืดมัวไปทั่วสารทิศ ครั้นฝุ่นจาง สมเด็จพระนเรศวรได้ทอดพระเนตรเห็น พระมหาอุปราชามังกยอชวาทรงช้างศึกอยู่ใต้ร่มไม้ กับเหล่านายทัพในกองของพม่า เท่ากับว่า พระองค์และพระอนุชาอยู่ท่ามกลางวงล้อมของศัตรู
มาทางนี้ชัยานุภาพ
สมเด็จพระนเรศวรทรงพระสติตั้งมั่นไม่หวาดหวั่น พระองค์ลูบเบาๆที่ศีรษะของพญาช้าง ให้เดินตรงไปข้างหน้า
มังกรโยชวา มหาอุปราชาหงสาวดี ท่านจะยืนหลบอยู่ใยในร่มไม้นั่นเล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีเป็นเกียรติยศให้แผ่นดินเถิด
สิ้นคำประกาศท้ารบ มังกยอชวาก็ขับพายพันธเคราะห์ออกมาจากร่มไม้ เหล่าทหารพม่าพากันแหวกเปิดทางให้ พระมหาอุปราชายกง้าวขึ้นฟันใส่ไม่ยั้ง
เจ้าลูกเฉลย เจ้าเสร็จข้าแน่
เจ้าพระยาไชยานุภาพก็เริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด
ชยานุภาพ เจ้าต้องยืนหยัดอยู่คู่กับเรา ความกล้าหาญของเจ้าและพละกำลังของเราเท่านั้น ที่จะสามารถพลิกชะตากรรมของแผ่นดินได้
พระแสงของง้าวของสมเด็จพระนเรศวร ฟันฉับลงไปที่พระอุระ ของพระมหาอุปราชามังกยอชวาจนขาดสะบั้น ฝ่ายสมเด็จพระเอกาทศรสก็ชนช้างเอาชนะเจ้าเมืองจปาโร ตายในเวลาไล่เลี่ยกัน ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรน เมื่อทราบว่าพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์ก็เสียพระทัย สิ้นความมานะพยายามที่จะทำสงครามกับกรุงศรีอยุธยาต่อไป จึงสั่งให้เรียกทัพทั้งหมดกลับคืนสู่พม่า การชนช้างเป็นสุดยอดยุทธวิธีของกษัตริย์นักรบ เป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัว แพ้ชนะตัดสินกันด้วยฝีมือ มิใช่ด้วยลี้กลหรือกลอุบาย หลังศึกยุทธหัตถี พม่าก็ไม่กล้ายกทัพมารุกรานกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลายาวนาน